สวัสดีค่ะ วันนี้มนก็จะพามาทำผัดหมี่โคราชนะคะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีเส้นหมี่นะคะ มีหมู มีไข่ และมีหอมและกระเทียมตำรวมกันนะคะ ผักก็ใส่ตามชอบได้เลยนะคะ พริกป่น มีน้ำตาล แล้วก็มีผงปรุงรสนะคะ แล้วก็มีซีอิ๊วขาว แล้วซีอิ๊วดำ และซอสหอยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ หอมและกระเทียมลงไปก่อนนะคะ ไปเจียวให้หอมนะคะ แล้วก็ใส่ไข่ลงไปนะคะ แล้วใส่หมูลงไปนะคะ คั่วให้หมูสุกดีนะคะ แล้วใส่พริกลงไปนะคะ ตามด้วยผงปรุงรส แล้วก็น้ำตาลนะคะ ซีอิ๊วขาวนะคะ ตามด้วยซอสหอยนะคะ ใส่น้ำลงไปนะคะ ตามด้วยซีอิ๊วดำนะคะ แล้วรอให้เดือดนะคะ แล้วก็ใส่เส้นหมี่ลงไปนะคะ แล้วก็ชิมรสตามใจชอบนะคะ แล้วก็รอให้น้ำแห้งสักพักนะคะ พอน้ำแห้งเราก็จะเริ่มใส่ผักลงไปนะคะ ใส่ผักตามที่เราชอบนะคะ ชอบมากใส่มาก ชอบน้อยใส่น้อยนะคะ อันนี้กระทะนี้มันจะผัดเผ็ดนิดนึงนะคะ นี่นะคะหน้าตาของผัดหมี่โคราชของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้มนก็ผัดหมี่โคราชสองกระทะด้วยกันนะคะ กระทะแรกก็เผ็ดมากนะคะ และกระทะที่สองไม่เผ็ดนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเช่นกันนะคะ เราก็มาใส่ผักเลยนะคะ นี่ค่ะผัดหมี่โคราชของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้มนด้วยนะคะ